สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รถ Tamiya mini โฟร์ ดับเบิลยู ดี ในรุ่น Razorback นะครับ รุ่นนี้จะเป็น เอฟ เอ็ม เอ Chassis นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับว่า รอบกล่องจะเป็นยังไงบ้างครับ สวยงามกันเลยทีเดียวครับในรุ่นนี้ นะครับ เดี๋ยวเปิดมาดูเลยด้านในมีอะไรบ้าง นะครับ ชิ้นที่หนึ่งนะครับ จะเป็นพวกฝาครอบมอเตอร์ แล้วก็พวก รายละเอียดพวกล้อเลื่อนต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็น ฝาปิดมอเตอร์ นะครับ ชิ้นที่สอง จะเป็นล้อ ล้อนะครับ ชุดล้อ ชิ้นที่สามก็จะเป็น ยางนะครับ ชิ้นที่สี่นะครับ ก็จะเป็น ชุด บาร์ที่ใส่ล้อเลอร์ด้านท้ายนะครับ ชิ้นที่ห้านะครับ จะเป็น body ชิ้นที่หกนะครับ จะเป็น ชุดเฟืองจาระบีแล้วก็สะพานไฟ ชิ้นที่เจ็ดนะครับ จะเป็นโครง เอฟ เอ็ม เอ Chassis นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของลาย ที่ไว้ติดกับ body นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ ครับผม ถือว่าสวยมากเลยทีเดียวนะครับ ในรุ่นนี้นะครับผม ในส่วนของรุ่น Razorback นะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าหลังจากที่ประกอบแล้วหน้าตาของรถคันนี้จะสวยงามมากเพียงใดนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมในส่วนของหลังจากการที่ประกอบแล้วกันเลยครับผม ไปเลย นี่นะครับ ประกอบเสร็จออกมาแล้วก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ครับผม